สวัสดีท่านจอมยุทธทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมดาบมังกรหยก สาม ดี นะครับที่ทุกท่านเห็นนี่ก็คือสำนักบูตึงนะครับ คุณเคยกันไหมใครที่ชอบหนังจีนนี่ผมเป็นคนชอบหนังจีนมากแล้วก็กราฟิกค่อนข้างดีนะครับเปลี่ยนชายเป็นหญิงได้นะครับผม
อันตัวข้านี่คือเซียน
อืม
ที่จุติบนโลกมนุษย์โดยบังเอิญ
มีเสียงพากย์ด้วยนะครับผม
อันตัวข้านี่คือเซียนที่จุติบนโลกรักก่อกำเนิดระเบิดทุกข์ไร้รักสิ้นทุกข์ไม่ระทมใจ
เนี่ย เย็ดไรรักสิ้นทุกข์ไม่ระทงจับนะครับสำนักเส้าหลินนะครับก็เขาจะมีบอกความสามารถนะครับว่า
อันตัวข้านี่คือเซียน
ตัวช่วยสายกลางทำ damage ได้ดีมีวิชาค่ายนะครับผม
ที่จุติบนโลกมนุษย์โดยบังเอิญ
อย่างเงี้ยต่างๆนานานะฮะ
รักก่อกำเนิดระเบิดทุกข์เสพสุราเคล้าเสียงเพลง
เม่งกานะครับอาชีพสายกลาง damage สูงคุ้มเดียวสนันซีทิศแค่ศัตรูได้ยินชื่อก็พากันขนลุกนะครับผม
ชีวิตนี้สั้น
ทำไมวะชื่อมึงน่ากลัวเหรอ
เสพสุราเคล้าเสียงเพลงชีวิตนี้สั้นนัก
โอ้โห อ๋อ ดูแบบมุ้งมิ้ง
ภูเขาง้อใบงดงามหนึ่งความฝัน
ว้าว
แล้วจะค้นหานางฟ้าสวรรค์ได้หนใด
อ้าว งดงามในความฝันเราจะค้นหาความอะไรนะอะไรสวรรค์ได้หนใด นะครับเอาแม่งตัวนี้แหละครับผม ชื่อก็อ่าสายสมอนนะครับผมไปเลยสายสมอน ไปเลยโกโก้สายสมอนเข้ายุทธจักรนะครับความสามารถความอึดตัวแค่นี้ทำไมความอึดมันเยอะจังวะ ดูดิ เนี่ยสายอื่นยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
อันชีวิตมนุษย์โลกนั้นแสนยาก
เห็นไหมสายอื่นมีควบคุมระดับนะครับงอใบแม่ง
ต้องลำบากตราก
นี่ตัวแท้งเหรอ
ภูเขาง้อใบงดงามหนึ่งความฝัน
อย่าบอกว่างอใบงอใบเป็นตัวแท้งนะครับเคลื่อนไหวนะครับเร็วด้วยนะครับอึดด้วยนะครับ damage กลางๆระดับกลางๆเราควบคุมควบคุมดูยากเนาะปาเข้าเข้ายุทธจักรกันดีกว่าครับผม
แล้วจะค้นหานางฟ้าสวรรค์ได้หนใด
อ่า เฮ้ย เขาผานซอน
เฮ้ยผู้สัวคลึกครื้นซะจริงเลย คราวนี้สนุกแน่
<laughs> สนุกจริงๆเลย เดินหน้าครับผมด้วยคันโยกนะฮะ น่ารักจังอ่ะ
ใช้การโจมตีแบบทั่วไป
เออเออ สายสมอนได้เงินนะครับผม สายสมอน มา <laughs> สู้สายสมอนได้เหรอเฮ้ยสายสมอนเก่งมากนะครับผมผมไม่เคยเจออะไรเก่งขนาดนี้มาก่อนเดี๋ยวผมขอเซตอ่าสิ่งที่เรียกว่าคีย์บอร์ดแป๊บหนึ่ง คำถามคือมันเซตยังไงวะ ปุ่มตรงนี้ ใช่ป่าวะ multiplayer โอ้ no ไม่ใช่ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ชัวร์อ่า ให้เป็นกด A ครับ แล้วก็เซฟไปเลยเพราะว่าผมเอาแค่กด A เฉย อ้าวชิบหายแล้วกดผิด A เซฟครับผม นั่นแหละฮะแล้วก็เราบังคับอย่างเดียวอันนี้ผมเล่นในโปรแกรมอ่าในคอมพิวเตอร์นะครับผมเล่นใน น็อก นะฮะ เอาว่ะ skill เกิดใหม่
ท่าเพลงกระบี่ที่มองข้ามทุกสถานะตีร่นศัตรูได้ทันที
อือ มองข้ามทุกสถานะด้วยนะครับผม
ฮะ
จบ โอ้โห เฮ้ยมันยิงได้ว่ะมันยิงยิงโจมตีระยะไกลว่ะ เฮ้ยเขาเหมือนเขาฟันเขาฟันกระบี่แล้วก็ยิงเป็นอ่าท่าพลังโจมตีไปข้างนอกนะฮะเฮ้ยแม่งเจ๋งดีนะครับผม S ไปเลยครับ โอเคไป ใครน่ะสิงโตเหรอ ราชสีห์ขนทองโอ้โห นี่คือไปย้อมร้านไหนมาครับ โอ้โหจับทุ่มได้ด้วย มันก็ไม่จับทุ่มใจเลย เจ็ดไงล่ะอุ้ยเชี่ยโดนมันต่อยได้ไงวะ นางสู้เขาดิ
ดีนึกไม่ถึงว่าอายุแค่นี้จะมีฝีมือถึงขนาดนี้
เออ ฮ่าฮ่า ดูนะว่าใครเป็นใครจับทุ่มเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไร อ่ะฮะ กูหนีทำไมเนี่ยเดี๋ยวอืม โอ้โอ้ ผมลืมหลบผมลืมหลบ จับทุ่มเออ บึ้ม <laughs> นี่ยังหนีอีกเหรอ เจ็ดเฮ้ยผมชอบ cutscene ว่ะ โคตร จอมยุทธ ไอ้เหี้ยโดนขนทอง
นางหนูทำได้เหมือนกันนั่นเนี่ย แต่น่าเสียดายที่วรยุทธ์ยังไม่ถึงขั้น
เออ
งั้นให้ข้าดูแลดาบข้ามังกรให้ก่อนละกัน
เชี่ยนี่มันโคตรหนังจีน
หากได้ครองดาบมังกรจะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพจริงเหรอ
นั่นนั่นใครน่ะ ไม่รู้ว่าใครนะครับ
ในศึกแห่งพวกสัวครั้งนี้
เออ
มีผู้คนล้มตายนับไม่ถ้วน
จ้า
ส่วนเจียซุนก็หายตัวไปเช่นกัน
ครับผมต้องแหงนคออ่านนะฮะ
จนมาถึงวันเกิดครบรอบร้อยปีของเตียซัมฮง
เหงียงเหงียงคออ่าน
จางซุยซานหึงสู้สู้กลับมาที่เขาบูตึงอีกครั้งไฟสงครามชิงดาบข้ามังกรจึงได้ปะทุขึ้น
ครับผม โอ้โห ปะทุขึ้นแล้วยังครับผม ปะทุแล้วเนาะ ความปะทุนี่มัน อ่า เฮ้ยมันเป็นแบบ เฮ้ยเหมือนเกมออนไลน์เลยว่ะ นี่มันเกมออนไลน์ชัดๆนะครับ
หากได้ครองดาบมังกรจะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพจริงเหรอ
มันเหมือนเอาเกมออนไลน์มาย่อขนาดนะฮะลงในเชดวิชาตัวเบา
จอมยุทธสบายดีหรือไม่
รู้สึกชอบผมไม่ได้เอ่อเคย พีกับเกมไหนมานานแล้วนะครับ อ้าวจับต้มเลยวะ เออเอาดิเอาดิเฮ้ยมี skill skill ใหม่นะครับ
ท่าเพลงกระบี่ระยะประชิดที่ปล่อยขณะเคลื่อนไหวได้
ให้ข้าลุยเอง
กระบี่ประชิดอ่ะ โอ้ยอย่างนี้เหรอ อ๋อมันสามารถปั่นได้ อย่ามามาอืม โอเค ไปหาจิ้งเสียนนะครับ
เจ้ามองข้าแบบนี้ทำไมอะ
เมื่อกี้นางบ่นอะไรนะ เอ เอส ดี yeah คารวะอาจารย์อา งา นี่เรารับรู้สึกว่าสำนักงอใบนี่จะเป็นสำนักที่มีแต่ผู้หญิงนะครับ เหมือนเส้าหลินนะก็มีแต่ผู้ชายนะครับเส้าหลินมีผู้หญิงก็แปลกแล้วฮะ อ่าได้แหวนหยกมานะครับ แหวนเจ้าสำนักนะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น นี่ไง คือเหลือเวลายี่สิบเก้านาที ในการรับนะครับมีกิจกรรมมันๆด้วยนะฮะโบนัสกองทุนนะครับผม แลกดาบข้ามมังกรนะครับ เป็นโบนัสต่างๆนะฮะก็ใช้ได้นะครับแจมแมวของขวัญเปิดรับนะครับรับไปเลยครับเกราะนะฮะ มีรับจอมยุทธด้วยเหรอ เฮ้ยพิลึกกึกกือนะครับ โอเค เมื่อกี้เรารับดาบมาที่ไหนนะเรารับอะไรนะเกราะนี่เราน่าจะใส่ได้เปล่าวะ ใช่เราน่าเราเราน่าจะใส่ได้นะครับ
เป็นจริงเท็จอันใด ฉันเฝ้าดูจากผีเสื้อ
แฟชั่นเหรอไอ้ไอ้ย่า ชิ้นนี่มัน เอ้ยโคตรน่ารักเลยอะ เฮ้ยผมชอบว่ะ ไอ้ห่า เฮ้ยชอบมากอุ้ยย่าชุดนี้แหละเหมาะสมกับความโลลี่ของเรา แต่งงานได้ชุดนี้ไม่แต่ระบบไม่ระบบแต่งงานด้วยนะครับอืมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วหาคู่นะฮะก็สามารถไปแต่งงานได้นะครับ โคตรแจ่ม เอ้ยเยี่ยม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  อ๋อนี่ต้องเติมเงินก่อนนะครับผม โอเค เยี่ยมเยี่ยมโคตรเยี่ยมเลย ชอบอะโดยสรุปโดยรวมแล้วก็คือชอบนะครับไปไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยนี่ไง
จะมองข้าแบบนี้ทำไมอะ
นี่แสดงว่ามีทีมด้วยนะครับก็เหมือนกับจัดปาร์ตี้นะครับไปได้ด้วยนะครับเฮ้ยเจ๋งว่ะ มองเลยว่าเจ๋งนะครับ
ท่ามกลางอี้มีไทเก๊ก
ครับผม
กำเนิดขึ้นมาเป็นสองลัก
จะมองข้าแบบนี้ทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ข้ามิกจอไม่เคยไว้ชีวิตใคร
อ้าว แล้วที่ยืนอยู่นั่นคือคนตายงั้นเหรอ เฮ้ยกล้ามาแย่งดาบข้างั้นเหรอ มาเจอกันเลยดีกว่าพวกมึงอะ ศัตรูหรือเปล่า
ข้าภูมิใจที่เป็นศิษย์บูตึง
ส่งซิงซู เอาทำไมสายสมอนกูกลายร่างเหรอเมื่อกี้นะ อ๋อกลายเป็นคนบูตึงชั่วคราวอุ้ยยา นี่เป็นการอลองการประลองของอาจารย์อาหรือเปล่า
ชาวกระบี่บูตึงไร้กาจสมคำล่ำลือจริงๆ
เออ
เชิญ
เชิญเชิญทำไรน่ะ มึงมา อัพนั่นแหละครับจับทุ่มไปโอ้ไม่แดกบอกเลยไม่แดก โอ้โถ มาให้หมดดิ
ให้ข้าลุยเอง
ข้าลุยเองงั้นเหรอ ตั้ม มาให้หมดเลยได้ปะ เออมาให้หมดเลยดิเหรอเออนั่นแหละครับผม ไม่ได้แดกครับผม อืมไงล่ะ ไงล่ะโอ้มีการฟันเป็นฟาดขึ้นพลังวิญญาณไปนะครับ อ้าวกูโดนอะไรเนี่ย
กล้าลอบโจมตีข้าเหรอ สำนักคงทงยังคู่ควรที่จะเป็นสำนักธรรมะอีกเหรอเนี่ย
เออซุ่มโจมตีได้อย่างไรน่ะ โอ้โหนะครับชอบจัง
สิ่งสำคัญที่สุดที่การแพ้และชนะ
เออ ผมมีความรู้สึกว่าคือตอนนี้เกมเกมออนไลน์จีนที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยในคอมพิวเตอร์นะครับมันเริ่ม แห้งเหือดหายไปเลยเดี๋ยวว่าหายไปเลยดีกว่าผมไม่เคยเห็นเกมจีนที่แบบ เกมจีนในคอมที่แบบว่าในไทยตอนนี้มันแทบมันหายไปหมดแล้วนะ นะครับจริงๆผมชอบชื่นชอบเกมจีนนะนะครับแล้วก็มาเจอเกมนี้ในมือถือนะครับเกมมังกรน้ำดาบมังกรหยก สามดี ซึ่งผมว่ามันโอเคอ่ะมันผมชอบอ่ะโดยส่วนตัวแล้วนะครับ มีแผนที่ด้วยเช็ดเค
ข้ามิกจอไม่เคยไว้ชีวิตใคร
เอาแล้วแล้วที่ยืนอยู่นั่นคือคนคนคนตายเหรอ มานี่ก่อนลูก โหมดตัวละครโหมดตัวละครคืออะไรวะ
อย่าคิดนะว่าจะเข้าไป
เอา ต้องสู้กับพวกนี้เหรอสำนักคุณหลุน จับมันทุ่มดิเออ เชี่ยตัวแค่นี้แม่งจับคนทุ่มได้วะ
จะมองข้าแบบนี้ทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูจะดูนี่ มีรับรางวัลรับครับ อืม โอเคแจม เติมเงินครั้งแรกที่บวกอุปกรณ์สันตินะครับยังเป็นสันติอยู่นะฮะสันติสุขนะครับผม วิชายุทธก็มาว่ะ สนั่นจันทรา อันนี้ฝึกฝนเอ้ยมีเลเวลเก้าปลดล็อกท่าใหม่นะครับมีเปลี่ยนท่าด้วยโอ้อ๋อเปลี่ยนท่าก็คือ มีโชว์ท่าให้ดูด้วยนะครับว่าใช้ท่าอะไรบ้างนะครับผมโอ้ลำดับท่า โอ้ลำดับนี่คืออะไรอ่ะ โอ้เหมือนกับ combo งั้นเหรอเอ้ยก็แจ่มดีนะ พิมพ์สมัยสนั่นจันทรานี่ผมชอบนะมันจับทุ่มไง damage อ่าร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝึกฝนก่อนละกัน เออนั่นแหละถูกต้อง ป่ะ อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผม กำจัดศิษย์สำนักคุณหลุน เออพุ่งก่อนเลยครับผม โคตรสุดกากหรือว่าเราเก่งเกินไปนะครับ เวียนหัวมีเวียนหัวด้วยนะ
นางมารร้าย
เออ
ถ้าวันนี้ไม่บอกเบาะแสของเจียสุนกูอย่าคิดว่าจะออกไปจากที่นี่ได้
ฮ่าฮ่า
เป็นถึงเจ้าสำนักแต่กลับรังแกสตรี มียังอายบ้างไหมเนี่ยวันนี้ข้าจะจัดการแกเอง
เออ อ่ะ จัดการมันจับทุ่มมันก่อนเลยเออแล้วมันลุ้นเนี่ย อ่ะ ไม่แดก ไม่ใช่มันยิงลูกพลังวิญญาณ โอ้
ข้าหึงสู้ๆ
ครับ
ขอรับผิดชอบคนเดียว
อ่าทำไมรับผิดชอบคนเดียวล่ะปกติผมรับน้องก็รับผิดชอบร่วมกันนะ เออนั่นเออเออ เฮ้ยไปหาเตียบอกกี้นะครับผม
รีบกดที่ดันเจียน เพื่อสัมผัสกับยุทธภพในอีกมุมมองสิคะ
เคลียร์ dungeon ภูไร้เสียงอ่า มี dungeon ด้วยเหรอเนี่ย
รอไม่ไหว
ป่ะ
หยุดนะ
หยุดนะ
อืม
เฮ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
เตียบอกกี้ตัวยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
เพราะจะมีคนมารนหาที่ตายเสมอเสมอ
เออ แกว่าข้าหาที่ตายงั้นเหรอ
ถ้าคอมโบสองช่วง สามารถ
อ๋อนี่เป็นระบบต่อสู้อัตโนมัติได้นะครับผมเอ้ยแจม
ได้
อันนี้มีปุ่ม กดนะฮะ เอ เอส ดี เอฟ ไปเลยครับ เออนั่นเออนั่นแหละเออ บายบายนะครับขอบังคับเองดีกว่านะครับผมจังหวะนี้นะฮะ โอ้ยโอ้ยทำให้มึนนะฮะ ท่าใหม่ที่เพิ่มเพิ่มเข้ามานะครับปลาอ่าเหมือนกับดาวดาวกระจายไป อุ้ยเดี๋ยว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 
เคลื่อนไหวไปข้างหน้า
มีท่าหลบ ว้าว
มามามาเล่นเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ
เออโอ้ยมันจะถบมาได้ยังไงวะ เชี่ยมึงกวนตีนเหรอมึงกวนตีนเหรอ เออ อ่ะ อุ้ยแม่งอ้วนไอ้ฝัด อ้วนอ้วนก็จับทุ่มได้โอ้โหโคตรโหดนะครับ สายสมอนก็โหดมาก ชอบท่าจับทุ่มมากเลยอะ เจ็ดเจ็ด
โฮโห
โอ้โห
นึกไม่ถึงว่าคงง้วนจะมียอดฝีมือแบบนี้ด้วย
ย่า
ไว้วันหลังข้าค่อยมาประลองกับเจ้าตามไปอีกเลย
โชยเชี่ยมึง แม่งอุ้มคนอ้วนขนาดนั้นกลับไปได้นะครับ
เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันหรอก
โอเคครับโอ้โห สายสมอนผมนี่สุดยอดมาก อ้ายน่ารัก เย่ มาขออันนี้ขออันนี้ หมดแล้วนะครับ วู้ แจ่มมากนะครับ ก็หลังจากทดลองมาได้สิบกว่านาที ก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่โอเคแล้วก็ยอดเยี่ยมในเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะก็เตรียมทดสอบได้นะครับกับเกมดาบมังกรหยก สามดี เตรียมล้อเล่นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับขอตัวไปเก็บเวลพลางๆก่อนนะครับบ๊ายบาย